สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเฮ็ดเลขให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ ว่างหันเลขวิ่งเข้าอยู่นะครับ เข้า เลขวิ่งผมถือว่าเข้า แต่ว่าผมจับคู่ให้บ่เข้าครับผม ว่างหันเลขออกเลขบนเนาะครับ เลขบนออก 251 091 เลขล่าง เฮ้ย 097 บัดใดอะ ผมก็ลืม 97 เลขล่างออก 91 ว่างหันก็เข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวหนึ่งนี่ อันเลขวิ่งผมเข้าแล้วครับนี่ เข้าตัวหนึ่งนี่ครับ เข้านี่ 90 ครับผม มื้อนี้ก็สิมานับคือเก่าแล้วครับผม นับสูตรคือเก่าแล้วครับ จาก 9 เนี่ย มันนี่เป็นอยู่ว่ามื้อนี้ 16/12/66 วิ่งนี่มันสิเป็นเลขบน 97 แต้มหนึ่งมันสิเป็น 8 ครับผม ถัดมาอีกตัวนี้ 91 นับอีกแต้มหนึ่งสิเป็น 2 ครับผม นี่ครับ เลขวิ่งสองตัวบนล่าง 10 หน่วย เนี่ยครับ ได้ 8 กับ 2 ได้ 8 กับ 2 ผมลงเป็นคลิปเดี๋ยวผมจับคู่นะครับ จับคู่ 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 เป็นอยู่ว่า 81 87 89 นี่ครับ จับคู่หลัก 8 จับคู่หลัก 2 จับคู่หลัก 2 ก็สิเป็น 23 27 29 ครับผม เลขวิ่งสองตัวบนล่างครับผม จับคู่ก็สิได้สองตัวบนล่างได้ 8 กับ 2 จับคู่ได้ 81 87 89 23 27 29 แต่ว่าเลขที่ผมมัก ผมมักหลัก 8 นะครับ มักตัวนี้ 81 87 929 นี่แหละครับ มักประมาณนี้นะครับ มักสามตัวนี้ครับ แต่ว่าถ้าก็คือเก่านะครับผม ผู้ใดบ่มักนำผมก็จับเอาคู่ใหม่ แต่เลขวิ่งก็มาจั่งซี้แหละครับ 8 กับ 2 หาเลขประกบเอาครับพี่น้อง ว่าก็พอได้ป่นซื่อๆ ครับ มันถืกตัวบ่มัก พอได้ป่นได้แจ่วซื่อๆ เพราะว่ามันถืกตัวบ่มักครับพี่น้อง นี่ครับ ติดตามไว้เบิ่งครับผม งวดเข้าบ่เข้า ต่อไปเข้าบ่เข้าจั่งใดผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่า ผมก็ย้ำว่าเลขวิ่งผมอะ มันก็ ถ้าหลุดสองงวด งวดสามก็ต้องเข้า นี่เดี๋ยวนี้ก็เข้ามา ติดต่อกันสามงวดแล้วครับ งวดนี้ก็เข้าอยู่ครับ ติดต่อกันที่ผมบ่ได้ลงพี่น้องเบิ่งครับ ผมว่ามันบ่เข้ามาสองงวดนี่ แต่ก่อนมันเข้ามาสองงวด มันบ่เข้าสองงวด ผมก็เลยเซาเฮ็ดไป นี่ครับ บัดนี้มันกลับมาเข้าอีกครับนี่ มันกลับมาเข้าสองงวดซ้อน งวดวิ่ง 5 กับ 7 มันออก 51 2 กับ 4 มันก็ออก 14 งวดว่างหันมันกลับมาเข้าอีก 1 กับ 5 มันมาออก 91 เลขล่าง แต่ส่วนมากมันออกเลขบน สองงวดว่างหันเป็นเลขล่าง ก็ซื้อไว้ทั้งล่างทั้งบนแหล้วครับ ดีที่สุด แล้วก็กลับพร้อม นี่ครับ เป็นเลขวิ่งสองตัวบนล่าง อย่างพี่น้องเห็นผมเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยครับผม ซูมนี่ครับ มันสิออกตัวใดก็พิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดมีดีก็เอามาจับคู่ 8 กับ 2 ผมเบิ่งครับ เบิ่งไว้ฟังไว้ อย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ครับผม เบิ่งไว้ว่ามันสิถืกแท้บ่ มันสิออกแท้บ่ เป็น 10 กับหน่วยล่าง ถ้าเป็นหลักร้อยผมก็ว่าบ่ถืก 10 หน่วยบนล่างนะครับ บนล่าง 10 หน่วยนี่นะครับ มีออกได้แค่นี้นะครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว นะครับผม คลิปนี้ลงเลขให้แล้วครับผม สวัสดีครับ